Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่ากับแม่ใหญ่ทองม้วนนะจ้า ถึงเวลากินคือเก่าจ้า เวลาเดิมนะจ๊ะ เวลากินข้าวก็มาพ้อมาพบมาเจอกันคือเก่าละจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้มีหยังกินวะติ มื้อนี้มีคั่วหมู คั่วหมูสับใส่กากมะพร้าว เคยกินหรือเปล่าล่ะ ฉันชอบทำอาหารที่โบราณโบราณนะ ก็มีบางคนก็ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ ฉันก็ทำให้ดูแล้วนะ ไปลองทำดูอร่อยมากเลยแหละ เนี่ย หมูสับคั่วพริกแกง ใส่กากมะพร้าว ใส่พริกแกงเข้าไป ใส่อันนั้น อุ้ย ใบมะกรูดเลย เนี่ยคลุกเข้าไปเลยเนี่ยกับข้าวเนี่ย ใส่ขมิ้นเข้าไปด้วยจ้ะ ตำน้ำพริกแกงนะ ใส่ขมิ้นเข้าไปนะ เราเอาไปผัดน้ำพริกแกง ผัดออกแห้งๆ จ้ะพี่น้อง ใส่กากมะพร้าวคั่วเข้าไป โอ้ย อร่อย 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 ไม่รู้ฉันจะว่ายังไงแล้วเนี่ย มันอร่อย ฉันชอบทำอะไรที่มันแปลกๆ นะ คนก็ไม่ค่อยจะรู้จักกันเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> มันเป็นอาหารโบราณจ้า มากินข้าวจ้า มีผักอยู่ วันนี้มีผักไม่เยอะจ้า เพราะว่าเดี๋ยวฉันกินข้าวแล้ว เดี๋ยวประมาณสัก ฉันกินข้าวเสร็จนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะออกไปบ้านญาติจ้ะ ฉันจะไปบ้านญาติ วันนี้ฉันจะไปกินข้าวบ้านญาติ วันนี้ไปกินข้าวบ้านพี่สาว บ้านพี่สาวสามี เพราะว่าแม่ย่าฉันมา แม่ย่าฉันมาตั้งเมื่อคืนแล้วไปนอนบ้านพี่สาวนู่น เออ แล้ววันนี้ฉันก็ต้องไป ฉันกินข้าวกินอะไรก่อน ฉันกินข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวฉันจะไป เพราะว่าเย็นนี้ฉันต้องไปกินข้าวบ้านญาติจ้ะ กินข้าวบ้านพี่สาว พี่สาวสามี ฉันก็จะคลุกไปเลยอะนะ เพราะว่าฉันชอบกินข้าวคลุกน้ำพริก มีไข่อยู่ลูกนึงนะ เอามาแก้เผ็ด มีแตงกวา มี โอ้ย ถั่วแขก มาเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวฉันต้องใส่กระแทกน้ำปลาใส่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูมาชิมก่อน สุดยอด อร่อยมากเลยจ้า น้ำพริก มันไม่ใช่น้ำพริกนะ มันเป็นผัดนะ อร่อยมากเลยจ้า หอมน้ำพริกแกง หอมใบมะกรูด โอ้ย มันออกเผ็ดเผ็ดหวานนิดนิด มันออกมันมันพี่น้อง อร่อย อร่อยมากน้ำพริกฉันอะมันไม่ใช่น้ำพริก โอ้ย <laughs> ฉันจะเรียกว่าอะไรดี หมูสับคั่ว กากมะพร้าวแล้วกันนะ อร่อยมาก เนี่ย สูตรเนี้ยทำขายได้นะ สูตรเนี้ย เพราะว่าไม่ค่อยไม่ ที่เขาทำขายกันทั่วไปอาหารก็เดิมๆเหมือนเหมือนกันใช่ไหมไม่มีอะไรแปลกใหม่ เราต้องคิดหาค้นหาวิธีที่มันแปลกกว่าใครเขาเรียกมันก็อร่อย มันแตกต่างจากใครเขาเนี่ย เราถึงจะขายได้เด้อพี่น้องนะ ในความคิดฉันนะฉันคิดเป็นแบบนี้นะ อืมอร่อย อร่อยมากเลย ฉันทำไว้เป็นอาทิตย์แล้ว แช่ไว้ในตู้เย็นนะเอาไว้กินเวลากินก็มา คั่วคั่วซะก่อน หอมน้ำพริกแกง อันนี้ค่อยๆกินนะฉันที่จริงแล้วฉันยังกินเผ็ดไม่ได้นะเพราะว่า เหงือกฉันบวมอยู่ แต่ว่าฉันไม่รู้จะกินอะไรเนี่ยกับข้าวฉันก็ไม่ค่อยจะมีฉันก็มีกับข้าวเก่า ฉันก็มากินนี่นะ กินข้างนี้แล้วกันข้างนี้มันเจ็บอยู่ อืมอร่อย เสียดายฉันไม่มีใบชะพู มันเข้ากันมันกินเข้ากันกับใบชะพู มันคล้ายๆออกกินเหมือนเมี่ยงน่ะ อร่อย กินกับใบชะพูเข้ากันที่หนึ่งเลย โอ้ยอร่อยน้ำพริก โอ้ยไม่ว่าแล้วไม่ใช่น้ำพริกผัด คั่วแห้ง อร่อย เมื่อวานฉันก็ไม่อยู่บ้านเมื่อวานฉันไป กินเลี้ยงรวมญาติ วันไหว้พระจันทร์ <coughs> เขารวมญาติกันนะคนจีนนะนะ พอถึงเทศกาลอะไรก็แล้ว แต่เขาจะรวมญาติกันกินข้าวนะพี่น้องนะ ฉันเลยไม่ได้อยู่บ้านเมื่อวานเนี้ยฉันก็ลงคลิปน้อยหน่อยนะเพราะว่าฉันไม่ว่าง วันนี้ก็กินไวมีนัด <laughs> ฉันจะไปเล่นไพ่ไม่ใช่อะไรฉันจะไปเล่นไพ่ญาติมาไม่ย่ามา พี่สาวอยู่พี่ใหญ่มา พี่สามมา มานัดกันเล่นไพ่เล่นไพ่กลางวันกลางคืนก็กินข้าวที่บ้านพี่สาว เมื่อวานฉันก็เล่นไพ่เมื่อวานนี้ฉันเสียไพ่ฉันเสียไพ่ไป3,000กว่าบาท วันนี้ฉันจะไปแก้แค้นวันเนี้ย เตรียมเงินไว้แล้ว <laughs> เตรียมเงินไว้เสียแล้ว <laughs> เตรียมไว้เสียนะไม่ใช่ว่าเตรียมกระเป๋าไว้ให้ได้เงินนะเตรียมไว้เสียเงิน <laughs> ก็นานๆญาติมาหากันทีก็จะเล่นไพ่นกกระจอกนะตำรวจไม่จับหรอกจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเด้อที่ฮ่องกงก็ที่บ้านเล่นได้ประมาณสัก2 ถึง 4โต๊ะอะนะเขาเปิดให้เล่นได้นะที่บ้านเล่นไพ่นกกระจอก ก็เปิดให้เล่นได้ประมาณสักสามสองโต๊ะหรือสามโต๊ะสี่โต๊ะนี่แหละประมาณนี้แหละนะก็มีข้อจำกัด ถ้าจะเปิดหลายๆโต๊ะขึ้นไปมันเป็นบ่อนไงเขาตำรวจเขาจะจับ ตอนเล่นกันบ้านๆเนี่ยนิดๆหน่อยๆเนี่ยโต๊ะสองโต๊ะอะไรเงี้ยเล่นไพ่นกกระจอกเขาไม่จับหรอกจ้าเดี๋ยวใครจะคิดว่า เออไปเล่นไพ่ตำรวจจับตำรวจไม่จับจ้าไพ่นกกระจอกไพ่จีนนะไอ้ลูกสี่เหลี่ยมๆนั่นนะเมื่อวานฉันเล่นเสีย เสียไป3,000วันนี้เลยจะไปแก้แค้นซะหน่อยเนี่ย กินให้มีแรงซะก่อน <laughs> กินไม่หมดหรอกเนี่ย กินไม่หมดก็แล้วไป เดี๋ยวไปบ้านพี่สาวก็ไปกินอีก โอ้ย มากินไปงั้นแหละ <laughs> Come on everyone, come to join with me today. Have fried chili sauce with the pork. Come to eat with me spicy food. I always eat spicy food.
เดี๋ยววันหลังฉันจะไปซื้อใบชะพลูมาฉันจะมาทำเป็นกินเมี่ยงไปเลย อร่อย กินแบบไม่ต้องกินกับผัก มันออกหวานนิดๆหวานกำลังดีเผ็ด ต้องเผ็ดนะ มัน ลงคลิปไปแล้วล่ะ วิธีการทำน่ะ บางทีฉันทำอะไรกับข้าวอะไรก็แปลกกับใครเขาก็ไม่ค่อยมีใครเขาทำอย่างยำสะเดาอย่างเงี้ย อร่อยนะยำสะเดานะจะบอกให้นะฉันทำยำสะเดานะวิธีการทำยำสะเดาอ่ะ อร่อย อร่อยที่หนึ่ง สูตรนี้ก็เป็นกับข้าวไทยไทยไทยโบราณนะอย่างยำสะเดาที่ฉันเคยทำนะมานานแล้วแหละ ก็เป็นสูตรโบราณโบราณ อร่อยแซ่บ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้ากินข้าว ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวก็รีบหาอะไรกินเด้อจ้า กินกะหรี่ก่อนแหละ กินผักเผ็ด ไปพับผ้าก่อนไป ปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวเรามากินต่อ เหลือสองสามคำ เดี๋ยวนี้ฉันทำคลิปไม่นานนะ ฉันทำคลิปไม่ถึง20 นาทีนะเดี๋ยวนี้นะ ไม่อยากให้ดูนานไงเบื่อ เผ็ด <laughs> อร่อยจ้ากับข้าวนี่อร่อยนะ เดี๋ยวจะกินให้หมดเพราะว่าถ่ายนานแล้วมันถ่ายนานมันเสียเวลา ไม่ใช่อะไรผัวใกล้จะมาแล้ว <laughs> ผัวไปตัดผมใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นบ้านมา เดี๋ยวจะมาพ้อกับผัวฉัน ฉันต้องรีบเก็บสำรับก่อน ก่อนที่ผัวจะมา <laughs> เดี๋ยวฉันก็กินต่อ เดี๋ยวผัวฉันพะวอพะแว่มา มาขัดจังหวะฉัน ผัวฉันไม่รอฉันไม่อยากโชว์หรอก ผัวฉันน่ะมันไม่รอ ฉันเลยไม่อยากโชว์ไม่อยากให้ใครดู ไม่อยากให้ใครเห็นหรอก <laughs> ผัวไม่รอ เอากินไข่ลูกหนึ่งแก้เผ็ด เดี๋ยวรอให้ผัวมาก่อนเดี๋ยวกิน หลังจากผัวมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปกินให้หมด ไข่ต้ม กินก็กินแบบรีบๆแล้วพี่น้องเอ้ย บางทีวันเสาร์อาทิตย์ก็มันไม่ค่อยว่างวันเสาร์อาทิตย์ฉันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่หรอก ผัวหยุดเกะกะอยู่บ้านฉันเกะกะฉัน ฉันทำอะไรไม่สะดวกเวลาฉันทำคลิปนะฉันถ่ายคลิปนะฉันก็ไม่สะดวก ฉันกินฉันก็ต้องรีบรีบ เนี่ยมันเป็นแบบนี้น่ะ มาคือเก่าคือเก่าจ้ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม same same ด้วยน้ำโซดา สำหรับใครที่วันเกิดนะ สุขสันต์วันเกิดนะ 邊個生日祝你生日快樂。今日又係唔記得講廣東話啦。 <laughs> วันนี้ก็ลืมพูดภาษากวางตุ้งไปเด้อ เออขอโทษทีเด้อจ้ะสำหรับคนฮ่องกงสำหรับคนจีนที่อยู่ดูอยู่ด้วยจ้ะ ง่ายๆแล้วกันนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอให้มีโชคมีลาภขอให้โชคดีตลอดไปจ้ะ ขอให้ชีวิตมีความสุขนะคะ จ้าวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนแล้วจ้ะเดี๋ยวไว้วันหลังก็เจอกันใหม่ด้วยจ้ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าจอยกินบ๊ายบาย